สวัสดีค่ะ ชื่อโอะนะคะ ก็ปัจจุบันทำงานอยู่ตำแหน่ง Product Development Manager ของมานะพัฒนาการนะคะ ดูแลโปรเจกต์นี้นะคะ ชื่อว่า Baranee Bliss อยู่ที่รังสิตคลองสามค่ะ โปรเจกต์สำหรับ Baranee Bliss เนี่ยเป็น Detached Home แล้วก็จะมี Duo Home ที่ออกแบบมาในสไตล์ British อะค่ะ เรามีแผนกันว่าถ้าถ้า develop บ้านที่อยู่ว่าชานเมืองนิดนึงเนาะ suburb นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มันมีเหมือน character ที่มันแบบ outstanding ออกมาเลย ก็เลยคุยกันว่าไปใน way modern British เป็นแบบ young entrepreneur อะค่ะ เหมือนแบบกลุ่มหนุ่มสาวที่เพิ่ง successful ใหม่ๆ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวใหม่ สเปคที่ลงเนี่ยแทบจะเป็นแบบเหมือนตัวท็อปในวงการเลย แทบจะครบสุดแล้วในเส้นคลองสามคิดว่าไม่ไม่น้อยหน้ากว่าที่ไหน ผู้บริหารเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญในรายละเอียดมาก โอรู้สึกว่าเออเขาค่อนข้างที่จะ เข้าใจในความเป็นโออะเหมือนอย่างเวลาตอนปรึกษา interior เรื่องคอนเซ็ปต์เนี่ยเราอยากให้มันอิงไปตามแต่ละบ้าน อย่างว่าบ้านสไตล์นี้ควรใช้ผ้าประมาณไหน customize ยังไงให้มันแบบเก๋ออกมาให้เข้ากับคอนเซ็ปต์บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาทำให้โอรู้สึกว่าเขาตอบโจทย์โอได้มากกว่า ใช่ใช่ใช่คือเหมือนอย่างบางทีเนี่ยโอโยนไปว่าเอ้ยถ้าบ้านหลังเนี้ยเป็นแนวทะเลนะรัดมากมันก็ควรจะมีตัวที่มันเป็น material มาจากแบบเปลือกหอยไหมหรืออะไร ambience มันได้เป็นทะเลอะไรเงี้ยโอรู้สึกว่าเออเขาตอบโจทย์โอได้ ใช่ใช่เวลาคุยแล้วมันเหมือนเราก็ไม่เหนื่อยด้วยค่อนข้างตรงใจกับสิ่งที่โออยากได้ ค่อนข้างให้ความสำคัญนะเพราะโอรู้สึกว่าตัวดึงสีของห้องอ่ะมันคือผ้าม่านมันเป็น accent ที่มีปริมาณ volume ของสีค่อนข้างเยอะในห้องอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเลือกสีบางทีมัน smooth ไปหมดห้องมันก็จะกลืนไปหมด แล้วก็ texture ของผ้าเวลามันแบบมีเอฟเฟกของโดนแสงโดนลมอะไรเงี้ยโอรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างมีความสำคัญ โอไม่ได้ปฏิเสธนะว่าแบบถามว่าของถูกและดีมีไหมมันก็คงมี แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าของดีมันก็มักจะราคาสูง มันเป็นเรื่องคล้อยตามกันมา แต่ว่าม่านอะคือบ้านหลังหนึ่งอะมันติดทีโอว่าอายุการใช้งานมันมันมากกว่า ห้า ปีอะค่ะ ลองคำนวณเป็นรายวันออกมาโอว่าเออมันคุ้มที่จะเสี่ยง คือตอนแรกโอก็ยังเดาว่าแบบ คลาสสิกจะยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ยังเห็นมาอยู่ ยัง never die จริงๆ คลาสสิก way ไหนของเขา เปอร์เซ็นต์ความคลาสสิกกับ modern อะไรเงี้ยอาจจะ แปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่โอว่าน่าจะแล้วแต่ area ของ target แต่ละอันนั้นมากกว่า